เฮ้ยนิกกี้มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยกูถึงแล้วนะวันนี้กูไม่สาย โอเคเจอกันเพื่อน
ตายแล้วสวัสดีค่ะโอ้ยบังเอิญจังเลยนะคะมาทำอะไรอะคะ
เสียงเป็นไรอะคะ ก็จะมาทำอะไรได้ล่ะคะ
เสียง
เอาเสียง จะมาทำอะไรได้ล่ะคนเนี้ย เกาะแข้งเกาะขาป๋าสิไม่ว่าเมื่อวานโดนไล่ออกจากบ้านมายังไม่เข็ดอีกเหรอดื้อด้าน
พูดผิดพูดใหม่ได้นะคุณ ใครกันแน่ลงทุนฉีกกระโปรงโชว์ขาหมูถึงบ้านเนี่ย
ขาคนว่าไม่ใช่ขาหมูเดี๋ยวก็เจอก้านคอหรอก
เจ็ดนี่เหรอ
อะไรหรอมันอุบัติเหตุไอ้เปรี้ยวกระโปรงมันขาด
อุบัติเหตุแล้วมันขาดบังเอิญได้ขนาดนี้เลยเนาะพอดีพอดีเลย
นี่ ไหนฮะหยุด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 นี่หยุดหยุดหยุดค่ะ
หยุดแล้วไอ้นี่หยุดเข้าใจไหมไอ้นี่
แกหยุดไอ้เปรี้ยวออกมาเดี๋ยวนี้เลย
จะต่อยเลยก็ได้นะเนี่ยต่อยไปเลยต่อยไปเลยถ้าความจริงที่ผมพูดมันระคายใจคุณมากนะกะดูท่าทางคุณก็ เป็นคนชอบใช้กำลังอยู่แล้วนี่
มันจะมากเกินไปนะไอ้เปรี้ยวปล่อยนะวะไอ้ วางไว้ก่อนเถอะ
อย่าฝากนานนะผมคิดดอกแพง
ทะเลาะใครวะ เสียงดังลั่นเลย
นักร้องในบริษัทพ่อกูอะ กวนประสาท
เปรี้ยวนี่หยุดเลยแกจะมาล็อกฉันทำไมวะไอ้นั่นพูดจาดูถูกฉันก่อนนะ
ถ้าแกไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดแล้วแกจะโกรธทำไมวะ
ก็ไม่รู้อ่ะไม่ถูกชะตาไม่ชอบหน้าแค่เห็นหน้าก็ไม่โอเคแล้ว
แก ฉันว่านะ ชาติที่แล้วแกเขาเนี่ยต้องเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันแน่ๆเลย เออว่าแต่ เมื่อวานแกเจอเขาทำไมแกไม่เห็นเล่าให้ฉันฟังเลยวะ
เล่าทำไมไม่อยากเล่าไม่อยากนึกถึงแค่นึกถึงมันก็ โมโห
เฮ้ยหยุดหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกปล่อยออกมา
โอ้
สุดยอด ดีขึ้นไหม
เอ้ยเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวฉันเป็นไงเปรี้ยว ไอ้เปรี้ยวเต้นเสร็จแล้วคลิปฉันเป็นยังไงบ้างรอบเมื่อกี้ ฟังอีก
อะไรเนี่ยแกจะทักทำไมเนี่ยฉันสวดเนี่ยจะครบ99จบอยู่แล้วนี่จบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
นี่นะนี่นะ
เอาค่ะพี่
ป๋าให้พี่มาเรียกบอกว่าอยากจะคุยงานโปรเจกต์ใหม่อะไรนี่แหละ
โปรเจกต์ใหม่
เห็นเป็นไฟแวบ